มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อสันธยา อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน สันธยาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในวัยเด็ก แต่สันธยาก็จัดการชีวิตของเธอเอง ตอนเย็นก็สวยงามมากน่าดู เพราะเด็กผู้ชายในหมู่บ้านบางคนเคยก่อกวนเขา แต่เธอแสดงชีวิตออกมาในขณะที่เผชิญกับปัญหาเหล่านี้ และผู้หญิงก็เรียกเธอว่าอนาถ วันหนึ่ง สันธยาไปที่แม่น้ำเพื่อตักน้ำ มีผู้หญิงบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ทันทีที่ฉันเห็นสันธยา ฉันก็พูดว่า ดูสิ สัตว์ร้ายในหมู่บ้านของเรามาตักน้ำแล้ว สูญเสียพ่อแม่ไปในวัยเด็ก และตอนนี้แม่น้ำสายนี้อาจจะเหือดแห้งด้วย เราบอกหัวหน้าหลายครั้งให้ไล่เขาออกจากหมู่บ้าน แต่หัวหน้ากลับชอบเขา ฉันคิดว่าหัวหน้ามีเคล็ดลับบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกคุณพูดอะไร ฉันเท่าเทียมกับลูกสาวของคุณ เมื่อกลับบ้านเธอร้องไห้เสียงดัง และเอาแต่นึกถึงพ่อแม่ของเธอ วันหนึ่ง สันธยากำลังทำอาหารอยู่ที่บ้านของเธอ ทันใดนั้นหัวหน้าก็มาถึง เฮ้ หัวหน้า ใช่ ฉันมาเพื่อคุยกับคุณ ใช่ พูด ฉันอยากให้คุณแต่งงานกับฉัน หัวหน้า ฉันอายุเท่ากับลูกสาวของคุณ คุณไม่ละอายใจหรอ ความรักถูกจำกัดด้วยอายุ เห็นด้วย ไม่งั้นผมจะไล่คุณออกจากหมู่บ้าน คุณออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นฉันจะส่งเสียงดัง เมื่อได้ยินเช่นนั้น หัวหน้าก็เดินออกไปจากที่นั่น จากนั้นสันธยาก็ตระหนักว่าบ้านไม่มีไม้เหลืออยู่ สันธยาออกจากบ้านมุ่งหน้าสู่ป่าเพื่อเก็บฟืน ระหว่างทางมีเด็กผู้ชายบางคนล้อเลียนเขา ใช่ใช่ คุณกำลังจะไปไหน ถ้าคุณพูดคนเดียวฉันจะไปกับคุณตอนนี้ ถ้าใช่ เราทั้งคู่ก็จะตัดไม้ด้วยกัน ยังไงซะ คุณก็ไม่มีใครในโลกนี้ แต่เรามาแล้ว อย่าลืมเรานะ แม้ว่าโลกนี้ไม่มีใคร แต่ฉันมีพระเจ้า ดังนั้นจงยำเกรงพระเจ้าแล้วกลับบ้านเถิด เมื่อได้ยินดังนั้น เด็กเหล่านั้นก็ไม่พูดอะไร แล้วเดินออกไปจากที่นั่น ขณะตัดไม้ สันธยากำลังคิดว่าผู้หญิงในหมู่บ้านเรียกฉันว่ามนัสอย่างไร คลื่นแห่งความโกรธและความโกรธพลุงพล่านอยู่ในจิตใจของเขา ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนขอความช่วยเหลือ นี่เสียงใครคะ ใครที่กำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่นี่ เขามองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่ในป่า เสียงดูเหมือนจะค่อยๆ เข้ามาใกล้มากขึ้น เขาเริ่มตามเสียง หลังจากเดินเป็นระยะทางไกล เธอก็มาถึงใกล้ถ้ำแห่งหนึ่ง ดูเหมือนเสียงจะมาจากที่นี่ มาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในมืดมากจนแทบมองไม่เห็นนิ้ว เฮ้ แม้แต่เสียงก็หยุดมาแล้ว ฉันจะทำงานบางอย่างแล้วมาพรุ่งนี้ จากนั้นเธอก็กลับบ้านพร้อมฟืนแล้วเริ่มทำอาหาร แต่เธอเริ่มคิดถึงเสียงนั้น ตอนนี้ก็จะกลางคืนเช่นกัน เอาละฉันจะไปพรุ่งนี้เช้า เช้าวันรุ่งขึ้น สันธยาตื่นขึ้นมาแล้วเดินไปที่ถ้ำ ขณะที่เขาเดินต่อไปอีก2-3ก้าวเขาก็เห็นชายหนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บ เท้าของเขาเปื้อนเลือด เขาสร้างความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง โอ้พระเจ้า นี่คือผู้ชาย ฉันจะทำอย่างไร สันธยาค่อยๆเข้าไปใกล้เขา แล้วพยายามพยุงเขาขึ้น แต่เขาอ่อนแอมาก เธอคิดว่าโอเค ฉันจะนำยามาจากป่า ให้ฉันพักอยู่ที่นี่ก่อน สันธยาใช้ยาและคิดว่าจะให้เขาพักผ่อนที่นี่ก่อน ด้วยวิธีนี้ชาวบ้านไม่พอใจที่เห็นสันธยาเข้าไปในป่าทุกวัน เมื่อสันธยาไปที่ถ้ำเพื่อรับการรักษา ลูคาน สาวคนนี้เข้าป่าทุกวัน แต่ไม่ได้เอาอะไรมาเลย มีบางอย่างผิดปกติ โอ้ใช่ ฉันคิดว่าเธออาจจะทำให้ใบหน้าของเธอดำคล้ำอยู่ที่ไหนสักแห่ง เกรงว่าเขาจะเสื่อมเสียชื่อหมู่บ้านของเรา ก่อนอื่นเราต้องบอกเรื่องนี้กับหัวหน้าก่อน ตกลง เอาหลักไปบอกหัวหน้ากันเถอะ เฮ้ ทุกคนที่นี่โอเคไหม ชาวบ้านเล่าเรื่องทุกอย่างให้หัวหน้ารัคูเวียฟัง เฮ้ทำทุกอย่างที่คุณรู้สึก แต่ฉันสงสัยว่าเธอกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มกังวลมากขึ้น พวกเขาคิดว่าสันธยาอาจจะพบกับคนแปลกหน้า สันธยาจะไปที่ถ้ำเพื่อดูแลชายหนุ่ม สุขภาพของเขาเริ่มดีขึ้นตามลำดับ สันธยาตั้งชื่อเขาว่าอรชุน คุณช่วยชีวิตฉันไว้สันธยา ถ้าเธอมาไม่ตรงเวลา ฉันคงตายไปแล้ว ฉันจะแสดงความขอบคุณต่อคุณได้อย่างไร เพียงแค่หายดี เธอกำลังอธิษฐานสิ่งนี้ต่อพระเจ้า นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน ความไว้วางใจและมิตรภาพเริ่มเติบโตระหว่างคนทั้งสองอย่างค่อยๆเป็น อาจุนบอกสันธยาว่า เขาคือเจ้าชายแห่งอาณาจักรใกล้เคียง ที่ได้รับบาดเจ็บและล้มลงในป่าขณะล่าสัตว์ ตอนนี้สันธยาเก็บอรชุนไว้ในบ้านแล้ว จากนั้นผู้หญิงในหมู่บ้านเห็นเธออาศัยอยู่ในบ้าน จึงพูดกับชาวบ้านว่า คุณรู้ไหมว่าสันธยาซ่อนคนแปลกหน้าไว้ในบ้าน เมื่อหัวหน้ารักคูเวียได้รับข่าวนี้ เขาก็หน้าแดงด้วยความโกรธ เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ฟังฉัน ยังคงพบเจอกับคนแปลกหน้า เรื่องนี้จะต้องได้รับบทเรียน รักคูเวียมาที่บ้านของสันธยาและตะโกน สันธยาบอกฉันทีว่านี่คือใคร คุณกำลังทำลายเกียรติของหมู่บ้านของเรา สันธยาพูดอย่างกังวลใจ หัวหน้า นี่คือคนที่ฉันช่วย ไม่มีอะไรอื่น อย่าโกหก นี่เป็นความผิดใหญ่ในสายตาของฉัน ฉันต้องลงโทษเขา รอ ตอนนี้ให้ฉันบอกความจริงกับคุณ ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันชื่ออรชุน เจ้าชายแห่งอาณาจักรใกล้เคียง เขาได้รับบาดเจ็บระหว่างการล่าสัตว์ และล้มลงในป่า สันธยาช่วยชีวิตฉันไว้ ชาวบ้านก็ตกใจ มีความกลัวและความโกรธปนอยู่บนใบหน้าของหัวหน้ารักคูเวีย ผู้ชายที่พวกคุณเรียกว่าคนเลวทราม คือนางเอกที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ตอนนี้สันธยาจะกลายเป็นราชินีของวังของเรา ผู้หญิงในหมู่บ้านที่เคยล้อเลียนสันธยา ต่างก็ซ่อนสายตาไว้ สันธยาพูดยิ้มยิ้ม ตอนนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าความจริงคืออะไร รักคูเวียก้มศีรษะและเดินออกไปจากที่นั่นอย่างเงียบๆ สันธยาและอรชุนกลับเข้าวัง สันธยาและอรชุนกลับเข้าวัง สันธยามีน้ำตาคลอเบ้า แต่นี่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอบอกว่าฉันไม่เคยเชื่อเลย